ไป
ไปตึกแฮเลยพี่น้องอยู่น้อง
กินทั้งปลากินทั้งหมักแตงแหละหมดนี้นะ <laughs> อ้าวอีเถาบ่กินข้าวติหมักแตกนี่
มันกินข้าวได้
มา
หัวของแสบมันกินข้าวได้
เอาไปเลี้ยงตอนนั้นคือว่ากัดผวดผวด ข้าวห้ากะออกพี่น้องเอ้ย ห้ากะออกห่วง ข้าวเลยจนเกี่ยวแล้วลังคนกัน จนสุกบ่แล้ว ปาดโต เดี๋ยวไปแต่ไกลพี่น้อง คือมาเคี้ยวงามคักแท้ นี่ก็มาเบิ่นคันนองอยู่นี่ ปาติโต ผักงามหนังพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อืม เบี้ยมะม่วงก็มี งามมาเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ บ่ได้มาเบิ่งแต่ดนเลย มาเบิ่งบัดนี้บัด ลามเครือบ่เลย อือหือ ทางนี้เฮาปลูกเด้นี่นะ ให้กับเครือยาวพี่น้องเอ้ย ให้กะลามเครือยาว พุ่นน่ะ ปาติโต ให้งามทางนี้ หาสองคู่นี่ก็เฮาปลูกเด้อพี่น้องเอ้ย หากะแตกงอก แล้วบ่เป็นหมากซะบ่จักเหงานี่ ปลูกตั้งแต่ดำนาแรกๆพู้นพี่น้องเอ้ย หากะใส่ฝุ่นหากะใหญ่ หากะแตกงอกสองคู่นี่ คู่คู่กัน มันเป็นหมากที่บ่นี่
มีแต่หมาแก่ๆอยู่ใน
ได้กูลิ้นเอาเบิดแล้วว่าน
เป็นยังไงพี่น้องเอ้ย หมากน้อยๆน่ะดกเติบอยู่เนาะ
ก็มันก็เอาบ่เสร็จ เราเฮ็ดแล้วก็กินบ่เก็บ
สังเครือเดียวบ่นี่นะ
เทื่อเดียวหา
ป้าตะ เป็นเรียนกันเลย สี่หมากเรียนกัน
อันนี้แหงกระตึกมาน้อง อันนี้แหงมาน้องตองแดง
เพื่อตัวนี้ก็บ่ธรรมดา
เป็นดกขนาดเนาะ หมากหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่น่ะนี่
มาแกงขี้ไก่
เป็นนั่นคู่ขอ
อืมบ่มีน้ำมันพืช บ่ได้โทรหาอีโดดเอาออกมา
เป็นคู่ขอหมากแตงกันนะ
งานเบิดสามลูกสองแปดพัน
ดกขนาด นี่อันนี้ก็มีพี่น้องอันนี้ก็แม่น นอนขลอยเทิงใหม่ อืม ยังดกบ่ถอยอยู่ได้นี่ นะ ยังเป็นบ่ถอยอยู่
ห้าพันน่ะจะเต็มถุงยาง แต่
ป้าแต่ดกขนาด นะ ผักบุ้งก็มี เขาก็มีเลยพี่น้องเอ้ย ดำให้ปลา มีแต่เครือกก ว่าแต่เครือจนส่องบ่สอด
หมาก็มีกัน
งามแต่เครือแล้วเนาะ
ใหญ่ๆ
เราเตรียมมาเอาเอาไปใครมัน
มื้อแลงก็ได้เก็บอีกแล้ว
เก็บตรงนี้เนี่ย
กินหมากอ่อนมันนี่แหละเบิ่ง ลองซิมก่อนพี่น้องเอ้ย
น้อยกว่านั้นจังแซ่บ
หมากอ่อนมันเดี๋ยวจังแซ่บ กัดพวดโลด อืม บ่ได้แซ่บ อืม
หน่อย
งามขนาด ผักโหระพาครับพี่น้องเอ้ย เป็นยอดอ่อนๆงามๆ
แกงกินได้แกงไหม
เตรียมมาแต่
อืม
อีโดดเอาหมกออกมาพอ
เขียวงามขนาด
แต่บงก็มี
นี่แม่ของเฮาปลูกข้านี่แหละ
ใส่ในกระดากระโดดแท้
ข้านี่แหละถ้าเบิ่งสิเป็นหรือบ่เป็น
อืมตัว
ใส่ที่ลึกที่ละ
ให้สามสี่
อันนี้ก็บ่ดู เนาะ อันนี้ก็บ่ดู อิหยังคือบ่ใหญ่จักเทื่ออันนี้
มีการ
บ่
ให้
โอ
กิ้นโลดนะนะ
ย คือมาสันได้สันดีหมกแตง
เบิดพุ่นละกิโล
มันเบิดผุนมันบ่ใหญ่ได้
อืมแม่นเพาะมึงใส่ปุ่นใส่นานมันก็ใหญ่ใหญ่ไวเนี่ยคุณ
คู่น่ะเด้เนาะ
พูดน่ะก็งามสิเป็นหยัง เป็นไปได้แต่ห้องเป็น
แม่นหักบ่พอ วาดมันไม่ลูกปลา
อ่าตะโคนี่กำลังงามพี่น้องเอ้ย
ดิน
โหบักยาวเลย กำลังเขียวงาม
พูดมุกอัน อันนั้นดอกอันนั้นพูดนะคะ
กำลังเขียวงามอุ้มทุ่มอยู่
เฮ็ดต้นนี้ บ่มีหรอกไฟ หวานได้ต้น ต้นแซ่บ แซ่บต้นแล้ว
กำลังแตกงอกงามพี่น้องเอ้ย
เออ
เบิ่งนางสิหวันแฮพี่น้อง
รักพวกคือปุ่มขาปู
โอ้ย
มันได้สิบึ้ง
มันบ่เกี่ยวมือไปนำบ่นะ
ฮะ
บ่เกี่ยวมือไปนำบ่
เพื่อนแม่ป่านให้มันมาอะไรก็หวานเอาดูแล้ว มันก็ง่ายแล้ว
ใส่แล้วมามากินตาตะเกียบเลย
ที่หวานแนวได้พี่น้อง
อ้าวมันสิบ่เกี่ยวมือบ่
หาก็จะเกาะเลยหน่อยก็จับ
เอาเห็ดไปดีแล้วก็ดึงออกเลย
พับมัน อ่า
ของที่มันสอ
เบิ่งหนึ่งใส่แขนศอกก่อน
เอาอีกเอา
เฮน่ะ
นี่
ทางหลังพี่ เอาหน่อยหนึ่ง
แต่ที่สองเผื่อมันเป็นเธอ จับเอาเผาแล้วนี่
<laughs> โอ้ยบ่ได้จักโตดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้จักโต
หวานเลย เนี่ย
ลองหวานแล้วเบิ่งพี่น้องว่าจะถึกหรือบ่
เป็นอยู่นะ
นี่เลย
บ่ถึก
คอยมา ลัก โอมเลย เรียบร้อย มันมีจักโต
บ่ถึกอีแหละ
นั่นน่ะถึงปลานิล
ถึก
ปลานิลน้อย
โต
ถึกปลานิลตัวเดียว
ตัวหนึ่ง
อันนี้นะ
โอ้โห แล้วไปแคมทางพ่อ
ใส่ว่ะ
บาทที่สอง ปลาขอใหญ่เห็นอยู่ดำอุทุมเนี่ย
ไปใช้ ตัวใหญ่พอ
<laughs> หวานเอาโลด
เงียบกิ๊บ
เอ้า
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คือเก่าแหละ มักกะไหลกันถือใจกระแส ทำนี่แหละพอกันใหม่คลิปหน้า